คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางสิ่งที่พิเศษซ่อนอยู่ในตัวคุณแต่ยังมองเห็นไม่ชัดเจน หรือบางทีคุณอาจกำลังมองหาวิธีที่จะเติมเต็มความมั่นใจและความสุขจากภายใน ถ้าคำตอบคือ ใช่ บทความนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรากำลังจะเปิดประตูสู่โลกแห่งการค้นพบและเสริมสร้าง คุณค่าในตัวเอง ที่จะทำให้คุณมองตัวเองและชีวิตเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ ตามมาดูกันเลยว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง ที่จะปลุกพลังบวก และสร้างความรู้สึกดีๆ ให้กับตัวคุณได้อย่างแท้จริง หนึ่ง ตระหนักถึงคุณค่าที่มีอยู่แล้ว ลองใช้เวลาสักครู่ทบทวนตัวเองครับ นึกถึงสิ่งที่คุณทำได้ดีความสามารถพิเศษ เล็กๆ น้อยๆ นิสัย ที่ดีหรือแม้แต่ประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมาและเอาชนะมันได้สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของคุณค่าในตัวคุณบางครั้งเรามองข้ามมันไปเพราะเราคุ้นเคยกับมันมากเกินไปลองเขียนมันออกมาเป็นรายการดูคุณอาจจะประหลาดใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว สอง กำหนดเป้าหมายที่ท้าทายแต่ทำได้ การตั้งเป้าหมายที่ยากเกินไปอาจทำให้ท้อแท้แต่ถ้าเป้าหมายง่ายเกินไปก็อาจไม่รู้สึกถึงความสำเร็จที่แท้จริงลองตั้งเป้าหมายที่ต้องใช้ความพยายามแต่ก็อยู่ในวิสัยที่คุณจะทำได้เมื่อคุณทำสำเร็จคุณจะรู้สึกถึงความสามารถและมีกำลังใจมากขึ้น สาม พัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่ การฝึกทำอาหาร การเรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือการอ่านหนังสือในหัวข้อที่คุณสนใจการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเติบโตและมีคุณค่ามากขึ้นในสังคม สี่ ดูแลสุขภาพกายและใจ ร่างกายและจิตใจมีความเชื่อมโยงกันเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็มักจะแจ่มใส การออกกำลังกายช่วยลดความเครียดการพักผ่อนที่เพียงพอช่วยให้มีสมาธิและอารมณ์ดีการดูแลสุขภาพจิตใจ เช่นการทำสมาธิการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจหรือการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็นก็สำคัญไม่แพ้กัน ห้า ให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด การตำหนิตัวเองซ้ำๆจะบั่นทอนความรู้สึกดีๆที่มีต่อตัวเองมองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง แล้วปล่อยวางความรู้สึกผิดเหล่านั้น หก สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มนุษย์เป็นสัตว์สังคมการมีเพื่อนครอบครัวหรือคนรักที่เข้าใจและสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญลองใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพพูดคุยรับฟังและให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันการรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และได้รับการยอมรับจะช่วยเสริมสร้างคุณค่าในตัวเอง เจ็ด ช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น การทำสิ่งดีๆให้ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ หรือการทำงานอาสาสมัคร จะทำให้คุณรู้สึกถึงความสำคัญของการมีอยู่ของคุณ คุณจะเห็นว่าการกระทำของคุณสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อผู้อื่นได้ แปด ฝึกการขอบคุณ ลองมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนฝึกที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านั้น การจดบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณก็เป็นวิธีที่ดีเช่นกันการตระหนักถึงสิ่งดีๆที่มีอยู่จะช่วยให้คุณมองเห็นคุณค่าของชีวิตและตัวคุณเองมากขึ้น เก้า ตั้งขอบเขตและปฏิเสธเมื่อจำเป็น การพยายามทำทุกอย่างเพื่อทุกคนอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและถูกเอาเปรียบการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธคำขอที่ไม่สมเหตุสมผลหรือสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเป็นการแสดงความเคารพต่อเวลาพลังงานและความต้องการของตัวเอง สิบ เฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเป้าหมายใหญ่แล้ว ค่อยให้รางวัลตัวเองเมื่อคุณทำอะไรบางอย่างสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จงชื่นชมตัวเองอาจจะเป็นการให้รางวัลตัวเองด้วยของเล็กๆน้อยๆ หรือแค่การพูดชื่นชมตัวเองในใจการทำเช่นนี้จะช่วยเสริมสร้างความรู้สึกของความสำเร็จและความสามารถ สิบเอ็ด ฝึกการพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวก สังเกตว่าคุณพูดกับตัวเองอย่างไรคุณมักจะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรงหรือไม่ ลองเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้นให้เป็นการให้กำลังใจ และเห็นอกเห็นใจตัวเองเหมือนที่คุณจะพูดกับเพื่อนสนิท สิบสอง ยอมรับและรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ จงยอมรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองพยายามพัฒนาจุดอ่อนแต่ก็อย่าตำหนิตัวเองมากเกินไปการรัก และยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นจะทำให้คุณมีความสุขและมั่นใจมากขึ้น สิบสาม ใช้เวลากับสิ่งที่ชอบและมีความสุข หากิจกรรมที่คุณทำแล้วรู้สึกสนุกและผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกการฟังเพลงการอ่านหนังสือหรือการใช้เวลากับธรรมชาติ การทำสิ่งที่ชอบจะช่วยเติมพลังและทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง สิบสี่ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีต การจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต หรือความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาจะฉุดรั้งคุณไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าเรียนรู้บทเรียนจากอดีตแล้วปล่อยให้มันเป็นอดีต มุ่งความสนใจไปที่ปัจจุบันและการสร้างอนาคตที่ดีกว่า สิบห้า ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของตัวเอง แม้ว่าความคิดเห็นของผู้อื่น อาจมีประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนอื่นคิดจงเชื่อมั่นในคุณค่าและความสามารถของตัวเอง และให้ความสำคัญกับเสียงภายในของคุณ และแล้วการเดินทางของเราในการสำรวจ สิบห้า แนวทางสู่การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองก็มาถึงจุดสิ้นสุด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราว และแนวคิดที่เราได้ร่วมกันค้นพบในบทความนี้จะเป็นดั่งประกายไฟเล็กๆที่จุดประกายความเชื่อมั่นและความรักในตัวเองให้เติบโตขึ้นในใจของคุณ การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่เป็นเส้นทางที่เราต้องก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งขอให้คุณนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่อยๆบ่มเพาะความรู้สึกดีๆต่อตนเอง และเติบโตเป็นบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่ช่วยเปิดมุมมองและจุดประกายความคิดเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องปลดล็อกความคิดเพื่อไม่พลาดบทความดีๆที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้วพบกันใหม่ ในเนื้อหาต่อไปนะครับ